หนุ่มนอนล่องแก่งในร่องน้ำกลางถนนสุดท้ายถูกกลืนหายทั้งตัว จากกรณีเว็บไซต์ Noticias Televisa เผยแพร่คลิปวิดีโอเหตุการณ์น่าตกใจชายหนุ่มคนหนึ่งนอนอยู่บนที่นอนแบบเป่าลมล่องไปตามสายน้ำที่ท่วมขังอยู่ภายในร่องน้ำกลางถนนเขามีท่าทีสนุกสนานคล้ายกับกำลังล่องแก่งไม่หวาดกลัวต่ออันตรายแม้แต่น้อย จนกระทั่งมาถึงปากทางท่อระบายน้ำซึ่งมีเพื่อนของเขากำลังรออยู่ก่อนแล้วในคลิปจะเห็นว่าชายหนุ่มอีกคนพยายามดึงเพื่อนขึ้นมาด้านบนถนนแต่เนื่องจากกระแสน้ำแรงมากทำให้เขาไม่สามารถดึงเพื่อนขึ้นมาตามที่ตกลงกันไว้สุดท้ายทั้งเพื่อนของเขาและที่นอนเป่าลมก็ถูกดูดหายเข้าไปในท่อระบายน้ำ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่รัฐชิวาวาของประเทศเม็กซิโกคลิปวิดีโอถูกบันทึกในช่วงบ่ายของวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา 25 สค ตามรายงานพบว่าหลายเมืองในรัฐชิวาวาเกิดฝนตกหนักทำให้น้ำท่วมและน้ำท่วมฉับพลันในหลายพื้นที่ทั้งนี้ตามคำบอกเล่าของคนในพื้นที่ท่อระบายน้ำนี้มีความยาวประมาณ 55 เมตรและสุดท้ายแล้วจะปล่อยไหลออกสู่ผิวน้ำอีกด้านหนึ่ง ทั้งนี้หลังจากคลิปวิดีโอดังกล่าวถูกเผยแพร่ลงโซเชียลมีเดียมีผู้ใช้หลายคนเข้ามายืนยันตรงกันว่าชายในคลิปไม่ได้เสียชีวิต อย่างไรก็ดีทางเจ้าหน้าที่ได้ออกมาพูดถึงประเด็นดังกล่าวเตือนประชาชนไม่ให้ลอกเลียนแบบหรือแสดงพฤติกรรมในลักษณะเดียวกับชายในคลิปเพราะไม่เพียงแต่จะเป็นอันตรายต่อชีวิตเนื่องจากเสี่ยงต่อการถูกดูดลงท่อระบายน้ำเท่านั้นแต่ยังไม่ถูกสุขลักษณะเพราะร่างกายสัมผัสกับสิ่งปฏิกูลอีกด้วย